ท่านไปทำเองเปลี่ยนเองหมดอีกเยอะนะครับนะ ร่างสวดทรงนี่ก็เท่าที่มองก็ดูรู้ได้ทันทีนะครับว่ามีการดูแลจัดทรงรักษาความสะอาดเรียกว่าแต่งเนื้อแต่งตัวกันได้หล่อทีเดียวเลย รถสภาพดีๆดูเรียบร้อยสะอาดสะอาดแบบนี้เนี่ยได้อย่างคันนี้นี่มันก็ ไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะครับเรียกว่าท่าน ไม่ต้องประเมินสภาพภายนอกกันแล้วนะฮะไปดูรายละเอียดกันอย่างอื่นอีกต่อไปได้เลยทีเดียว ถ้าได้รถมาแล้วมันเป็นรถสภาพเดิมเครื่องเดิมเราก็ดูแลบำรุงรักษากันไปตามมาตรฐานมันนะครับแต่ถ้าเกิดไปได้รถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับในเมืองไทยก็นิยมใช้กันอยู่ 3-4 บล็อกนะ 1J 2J RB D นะครับ 1UZ นะ660 เทอร์โบเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ4บล็อกประมาณนี้นะครับแล้วแต่ขนาดของรถนะถ้าไซส์ซีดานมาตรฐานทั่วไปก็ 1J เครื่อง 2,500 นะสำหรับเครื่อง 2,500 นะก็ซีดานรุ่นใหญ่หน่อยนะถ้าเป็น RB D ก็จะเป็นเครื่อง 2,000 ซีซีนะครับก็ไซส์มาตรฐานทั่วไปที่เขา นิยมใช้กันนะ เห็น